สวัสดีค่ะเพชรปาปรานาเปค่ะ คลิปนี้นะคะเพชรชี่จะมาเล่าถึงเรื่องราวความประทับใจที่เกิดขึ้นกับทริปกรุงเทพ2คืน3วันที่เกิดขึ้นในชีวิตของเพชรชี่นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางของเพชรชี่นะคะ คุณน้องอุ๋ยแรงร้านอีอีค่ะเซเลบชาวขอนแก่นนะคะที่ตอนนี้นะคะกลับถึงขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเปิดร้านอุ่นเครื่อง เพื่อต้อนรับคนขอนแก่นที่จะไปทานอาหารรสแซ่บๆจากน้องอุ๋ยเชิญเลยนะคะ ที่ร้านอุ่นเครื่อง ติดกับร้าน VT แหนมเนืองหลังมหาลัยขอนแก่นนะคะน้องอุ๋ยพร้อมรอที่จะบริการทุกๆคนแล้วณตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราไปถึงที่โรงแรม Ambassador สุขุมวิทซอย 11 นะคะ ด้วยความยากลำบากของกระเทยสองนางที่ขับรถไปเองโดยที่ไม่ค่อยชินเส้นทางในกรุงเทพ ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นทางด่วนแล้วก็ตามเถอะมันเกิดอุปสรรคมากมายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปวดฉี่ของดิฉัน การปวดอี้ของดิฉันบนทางด่วน ซึ่งมันไม่มีห้องน้ำ ทำให้เกิดความยากลำบากมากๆในทริปนั้น แล้วก็ <laughs> ฉี่ใส่ขวดบ้างล่ะ ปวดอีก็แล้วแหละอั้นมากแหละไม่รู้ว่าจะเจอปั๊มตอนไหนสุดท้ายก็ไปได้ปั๊มที่ข้างๆกับ GM g a m m y นะคะ ช่วยชีวิตดิฉันเอาไว้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็งงหลงทางกัน GPS ก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังไปไม่ถึงโรงแรมนะคะ แต่ท้ายที่สุดด้วยความมั่นหน้าและก็ความมั่นใจของเราทั้งสองคนว่าเราจะต้องเอาชนะอุปสรรคให้ได้เราก็ไปถึงโรงแรม Ambassador ด้วยความปลอดภัยค่ะ แล้วก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวพุ่งไปสู่เดอะมอลล์บางกะปิเพื่อไปหาน้องที่เรารักทั้งสองคนนั่นก็คือคุณน้องแบงกี้บินนานาแล้วก็คุณน้องเปาซาซานะคะก็คุณมังกรฮิคารุด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เจอน้องทั้งสองคนเราก็โผล่เข้าไปกอดกันด้วยความรักความคิดถึงที่เรามีให้ต่อกันนะคะเพราะว่าพวกเราสนิทแล้วก็ผูกพันกันมานานแล้วก็ช่วยเหลือปกป้องซึ่งกันและกันมาอย่างต่อเนื่องก็มีความสุขที่ได้ไปเจอน้องที่เดอะมอลล์นะคะ หลังจากนั้นเราก็พุ่งกันไปที่ร้าน 7 วัน 7 คืนของคุณปอมนะคะที่ ซอยรังสิตภิรมย์ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคุณปอมเจ้าของร้านนะคะ ก็ไปถึงก็ อาแขนต้อนรับเพชรชี่อย่างดีแล้วก็กอดกันอย่างมีความสุขแล้วคุณปอมก็ดูแล take care พวกเราเป็นอย่างดีสนุกสนานมากที่ร้าน 7 Day 7 Night นะคะแล้วก็ได้เจอแฟนคลับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องเต็กสเต็กบียูนะคะแล้วก็ได้เจอคุณน้องเพชรโดราไดมอนด์นะคะแล้วก็ได้เจออีกหลายๆคนเลยนะคะที่เข้ามาถ่ายรูปกับพี่เพชรเข้ามาทักทายกับพี่เพชรมีความสุขแล้วก็ฟินมากๆที่ร้าน 7 Day 7 Night นะคะมีโอกาสต้องไปอีกแน่นอนค่ะสำหรับร้านของคุณปอมนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ลากยาวกันไปหลังจาก6ทุ่มเราก็เช็คบิลเพื่อที่จะพุ่งมาที่บาร็อก RCA นะคะเป็น ผับนะคะแล้วก็ มาเจอพี่โน้ตหญิง เจอแฟนพี่โน้ตหญิง มาเจอคุณโฮปที่นั่นนะคะ แล้วก็คนที่ดิฉันต้องการจะเจอที่สุดนั่นก็คือคุณธนาคารนะคะ ดิฉันมีภาพในความทรงจำว่าดิฉันจะต้องเจอเขาให้ได้สักวัน แล้วก็ดิฉันคุยกับเขามาตลอดนะคะ7 เดือนเราเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมาโดยตลอด แล้วก็เราหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอตัวเป็นๆซึ่งกันและกัน แล้ววันนั้นคุณธนาคารก็เดินเข้ามาในบาร็อกด้วยความเท่อะภาพแรกที่ฉันเห็นเขาคือดิฉันอายมากก็คือ เขาไม่เหมือนในคลิปวิดีโอนะคะเขาน่ารักมากๆเขาเป็นผู้ชายที่ smart เขาสูง 182 เซนติเมตรแล้วเขาก็ไม่ได้อ้วนเหมือนในคลิปวิดีโอบางทีเพชรก็งงว่าในคลิปทำให้เราดูอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งจริงๆแล้วคุณธนาคารไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะคะคุณธนาคารแบบ smart มากทำให้กระเทยที่แรดแรงอย่างดิฉันกลายเป็นกระเทยที่เรียบร้อยไปในทันทีเพราะว่าความเขินอายซึ่งเราไม่เคยเจอกันนะคะแล้วก็7 เดือนอะแฟนคลับตัวจริงของฉันจะต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของฉันระหว่างฉันกับคุณธนาคารนะคะซึ่งเขาไม่ได้คิดอะไรกับเพชชี่หรอกเพชชี่นี่แหละคิดไปเองมโนไปเองรักเขาไปเองทุกสิ่งทุกอย่าง และท้ายที่สุดเราก็ได้เจอกันนะคะแล้วก็มีความสุขกันอยู่ในบาร์ร็อกจน6 โมงเช้าหลังจากนั้นเพชชี่ก็ยังงี่เง่างอแงตอนผับปิดนะคะก็คืออยากจะอยู่กับคุณธนาคารให้นานมากที่สุดก็งอแงใส่เขาอยากให้เขาไปส่งอยากไปกับเขาบ้างแหละนู่นนั่นนี่อยากใช้เวลาคุยกับเขาให้นานที่สุดจนท้ายสุดท้ายเขาก็ยอมความดื้อของดิฉันโดยการที่จะไปส่งดิฉันที่โรงแรมก็ขอบคุณด้วยนะที่อดทนกับดิฉันนะคะคุณธนาคารแล้วเราก็ไปกินแมคโดนัลล์กันที่สี่แยกอโศกนะคะแล้วคุณธนาคารก็พาดิฉันขึ้นรถไฟฟ้าซึ่งมันเป็นขบวนแรกที่จะออกพอดีตอนประมาณ6 โมงเช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเราก็นั่งรถไฟฟ้าจากสถานีอโศกไปที่สถานีนานากันแล้วก็คุณธนาคารก็เดินไปส่งดิฉันที่โรงแรมแล้วก็กลับที่แล้วคุณธนาคารก็กลับคอนโดของตัวเองก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ยอมทนกับดิฉันแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาเป็นการเจอกันครั้งแรกที่ดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันรู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าคุณน่ารักมากๆแต่ว่าคุณรู้สึกยังไงกับดิฉันตอนนี้คุณเจอดิฉันตอนแรกก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะคะโอเคค่ะแล้วนี่ก็เป็นคืนแรกที่มันจบลงที่ วันศุกร์นะคะและเดี๋ยววันเสาร์จะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวไปชิมาเล่าให้ฟังคลิปหน้าค่ะ